สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการ เป็นเทคนิคนะครับแต่งลายนะครับ จะมา บอกวิธีการนะครับ หลักการเบื้องต้นนะครับ หลักการเบื้องต้นที่ ที่ค่อนข้างที่จะเป็นทางการหรือว่ามีมาตรฐานนิดนึงนะครับ ก็สำหรับ ฝากนะครับฝากฝากคลิปนี้นะครับให้กับทุกคนนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ มีคอมเมนต์มาว่าให้ บอกหรือว่าสอนวิธีการแต่งลายนะครับ ก็ผมจะ มาบอกวิธีการเบื้องต้นนะครับ ซึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามือใหม่เนี่ย ต้องต้องต้องเข้าใจนะครับว่า อย่างตัวผมเนี่ยอาจจะทำเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่คนที่ทำไม่เป็นจริงๆเนี่ยถ้าให้กะระยะของตะไบกะความกว้างหน้ากว้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบาก นะครับ ที่จะให้มันเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการนะครับ เบื้องต้นนะครับ อาจจะมีหลักการนิดนึงนะครับ ก็ ชมนะครับ ก็นี่ก็เป็นพระที่เลี่ยมไว้นะครับ ซึ่งขอบเนี่ย ขอบนี้ก็ถ้าจะให้ดีก็ ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ นิดนึงกำลังพอดีแต่อย่าใหญ่มากนะครับ อย่ากว้างมากนะครับ ถ้ากว้างมากมันจะไม่สวยนะครับ ซึ่งถ้าอันนี้ก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็ส่วน ส่วนบัวนะครับ ส่วนบัวก็ต้องแต่งต้องต้องบอกว่าแต่งให้ให้สวยก่อนนะครับ ซึ่งเราจะยึดนะครับ center ก็คือ ขอบบัวด้านล่างนะครับ เนี่ยครับขอบบัวตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เป็น center สองข้างนะครับ ถ้าบัวไม่เท่ากันแล้วแต่งยังไงมันก็น่าจะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือการ ใช้ตะไบนะครับ ผมจะ mark ตะไบนะครับ ตะไบสามเหลี่ยมนะครับ mark เพื่อนะครับ เพื่ออันนี้ต้องบอกว่าเพื่อสอนมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ mark เพื่อเนี่ยครับหน้ากว้างของตะไบนะครับ มันจะได้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเราไม่ mark นะครับ ถ้าเป็นพี่น้องมือใหม่บางทีเนี่ย ก็อาจจะกะได้นะครับ แต่แต่ถ้าเป็นคลิปสอนก็ก็ขอเป็นทางการนิดนึงนะครับ ก็ mark นะครับ mark ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไป แต่งทั้งสองข้างให้มันเท่ากันนั่นเองนะครับ นะ ส่วนพี่น้องที่ทำเป็นอยู่แล้วก็อาจจะง่ายนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ mark ตะไบแล้วก็แตะเข้าไปตรงใต้ใต้หูบัวนะครับ แล้วก็นะครับพลิกนะครับ พลิกพลิกตะไบแบบนี้นะครับ แตะเข้าไปแล้วก็พลิกแบบนี้นะครับพลิกแบบนี้แล้วก็ แล้วก็แทงนะครับ แทงให้มันเกิดร่องนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ แตะอย่างนี้นะครับ แตะอย่างนี้ตรงเส้นที่เรา mark ด้านบนนะครับ ขอบบนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็แทงลงไปนะครับ แทงลงไป แทงเข้าไปประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่ง ก็อย่าอย่าลึกมากแล้วก็อย่าตื้นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ ถ้าลึกหรือถ้าตื้น นี่ครับ อันนี้มันค่อนข้างที่จะไกลกล้องนะครับ แต่ว่านะครับ ก็โอเคนะครับ ก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ค่อยชัดเลยนะครับ เนี่ยครับแทงไปแบบนี้นะครับแทงไปแบบนี้นะตรงที่เรา mark นะครับตรงที่เรา mark ให้อยู่ด้านบนเสมอนะครับให้อยู่ด้านบนขอบเสมอนะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับซึ่ง ขอบของตะไบช่วงของตะไบต้องบอกว่าช่วงของตะไบมันไม่เท่ากันนะครับถ้าคนที่ยังทำไม่เป็นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากหมายถึงจากห่วงนะครับจากใต้หูห่วงนะครับลงมาที่เราแทงเมื่อกี้นะครับถ้าถ้าคนที่กะยังไม่แม่นนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ส่วนพี่น้องมือใหม่ผมก็เอาวิธีนี้แล้วกันนะครับก็คือ mark ตะไบเลยนะครับ mark แล้วก็แทงลงไปนะครับ สองฝั่งนะครับสองฝั่ง ทั้งบนและล่างนะครับแต่แต่นี่เราจะทำทีละฝั่งให้ดูนะครับ ซึ่งพอทำได้แบบนี้นะครับ มันก็จะผมคลิปนี้นะครับก็จะแต่งแค่เป็นลายกระหนกธรรมดานะครับไม่ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากมายนะครับตะไบที่ใช้ก็มีอยู่สามตัวก็คือตะไบสามเหลี่ยมตะไบหางหนูแล้วก็ท้องปิงตัวเล็กนะครับ ซึ่งนะครับ หลังจากนี้นะครับที่เราแทงลงไปให้มันเป็นร่องแล้ว นะครับ ก็จะ mark นะครับก็ก็จะ mark เอาแบบ เอาแบบ mark แบบดื้อๆเลยนะครับอันนี้คือบอกพี่น้องมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ mark ตรงข้างๆนะครับตรงข้างๆตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับ mark ไปเลยนะครับเพื่อที่เรานะครับจะได้เอาตะไบหางหนูแทงให้มันเกิดร่องอีกทีหนึ่งนะครับ แทงแบบนี้นะครับพยายามเอานิ้วนะครับเอาเอานิ้วบังคับอย่าให้ตะไบลื่นไปลื่นมานะครับเดี๋ยวมันจะไม่ตรงมันจะไม่สวยนะครับ แทงลงไปให้เกิดร่องนะครับ แบบนี้นะครับ บนล่างเนาะบนล่างนะครับอย่าแทงฝั่งเดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทงข้างบนอย่างเดียวข้างล่างมันไม่เกิดร่องครับทำให้มันเท่ากันนะครับทั้งบนและล่างนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ แทงลงไปเลยนะครับถามว่าลึกไหมนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าให้ทุกคนวัดด้วยสายตานะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าทุกคนชอบแบบไหนนะครับวัดด้วยสายตาเองเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นตะไบท้องปิงตัวเล็กเล็กสุดนะครับเล็กสุด ตะไบชุดเนี่ยตะไบท้องปิงชุดของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดห้าตัวนะครับเอาตัวที่เล็กที่สุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหน้าอะไรนะครับตัวนี้ไม่แม่นนะครับไม่แม่นว่าหน้าอะไรนะครับ แล้วก็ขีดเส้นเหมือนเดิมนะครับขีด mark นะครับตรงที่เราจะนะครับตรงที่เราจะ เอ่อตรงที่เราต้องการนะครับว่าเราต้องการความกว้าง นะครับของลายกระหนกเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็ mark ไปเลยนะครับ mark และนะครับและเนี่ยครับ ทุกคนจะเห็นสันตรงนี้นะครับสันล่างนะครับ ผมจะเอารอย mark เนี่ยครับมาแตะตรงสันล่างนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สันบนนะครับเนี่ยตรงตรงที่ชี้เมื่อกี้นี่ครับ คือแตะคือแตะตรงสันล่างอย่างนี้นะครับแตะตรงสันล่างแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็พลิกตะไบมาแล้วก็แทงลงไปนะครับแตะแบบนี้นะครับ แตะแบบนี้เนาะ เนี่ยครับ ให้ตรงเส้นนะครับเนี่ยก็พลิกมาอย่างนี้นะครับพลิกมาแบบนี้นะครับพลิกแบบนี้แล้วก็แทงลงไปธรรมดานะครับแทงให้เกิดร่องนะครับ ถามว่าทำไมต้อง อะไรขนาดนั้น อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับพี่น้องมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยเฉพาะนะครับโอเคนะครับ แตะลงไปแบบนี้นะครับ ตรงเส้นที่เรา mark นะครับ mark ตะไบเนาะ แล้วก็พลิกตะไบนะครับ แล้วก็แทงลงไปนะครับ แทงลงไปเลยนะครับ ระยะของร่องที่แทงก็ตามสะดวกนะครับ ตามสะดวกตามใจชอบนะครับ อันนี้ไม่ไม่ว่ากันจะแทงลึกแทงตื้น ค่อยว่ากันนะครับ พอได้แบบนี้นะครับ มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่นะครับ มันก็ยังอยู่แข็งๆอยู่นะครับ มันยังเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมทรงๆเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะใช้ตะไบหางหนูตัวเนี้ยแต่งนะครับ แต่ง slope ตรงนี้นะครับ แต่ง slope โค้งๆนะครับ แต่ง slope โค้งๆอันนี้แต่งไปเลยนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ ที่ทำได้แบบนี้แล้วแต่งไปเลยนะครับ แต่ง slope นะครับ โค้งๆนะครับ บนล่างบนล่างนะครับ อย่าแต่งฝั่งเดียวเนาะ ถ้าแต่งฝั่งเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนได้ข้างล่างมันไม่ได้นะครับ ก็แต่งไปเลยนะครับ ตามใจชอบเรานะครับ ว่าเราต้องการความโค้งมน slope อะไรยังไงแบบไหนเท่าไหร่นะครับ แต่งตามสบายใจนะครับ อันนี้ แค่เป็น พื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ วิธีการนะครับ แต่งลายนะครับ เบื้องต้นต้องบอกว่าเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าโค้งพอไหมอันนี้อยู่ที่พี่น้องทุกคนนะครับต้องการนะครับ อาจจะชอบแข็งๆเป็นหลักเป็นเหลี่ยมอะไรไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ พอเราได้แบบนี้นะครับ นี่คือลายกระหนกเบื้องต้นนะครับ ลายกระหนกเบื้องต้น เนี่ยครับ ซึ่งเราใช้ตะไบแค่สามตัวนะครับเนี่ยครับ ตรงที่เรา mark เมื่อกี้เนี่ยนะครับ เราใช้ตะไบแค่สามตัวนะครับ มี สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเล็กนะครับ ท้องปิงเล็ก แล้วก็หางหนูนะครับ สาม สามอันเท่านั้นเองนะครับ และนะครับ เราก็เอาตรงที่เรา mark เมื่อกี้เนี่ยครับ มาแตะตรงนี้นะครับ มาแตะตรงสันที่มันตั้งที่เราทำร่องเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แทงลงไปนะครับ แทง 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 mark ไม่ต้องแทงลงลึกนะครับ แทงแค่ mark นะครับ แค่ให้มันเป็นรอยเส้นนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรนะครับ พี่น้องนะครับ ดูว่านี่มันเป็นรอยแทงเล็กๆนะครับ ผม คือรอยตรงเนี้ย เราจะทำร่องอีกร่องหนึ่งนะครับ ร่องหนึ่ง ซึ่งเป็นร่องของตะไบหางหนูนะครับ เราจะทำกระหนกนะครับ แต่ว่ากระหนกมันจะกลับข้างนะครับ อันนี้คือกระหนกกลับข้างนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าจะเอากระหนกข้างเดียวข้างเดิมที่มันเป็นกระหนกลงมาเรื่อยๆ อันนั้นแทงเหมือนเดิมนะครับ แต่นี้เราจะทำกระหนกกลับข้าง เราต้อง mark นะครับ mark ตรงตะไบ ท้องปิงเล็กนะครับ mark เส้นนิดนึง แล้วก็เอาตะไบหางหนูแทง แทงที่มันเลยเส้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดร่องนะครับ ทำ ทำ ทำตามผมนะครับ อาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเข้าใจนะครับ แบบนี้นะครับ mark นะครับแต่ว่าไม่ได้แทงตรง mark นะครับเลยมานิดนึงนะครับ เลยมานิดนึงนะครับเพราะว่า center มันอยู่ตรงนั้นนะครับสังเกตว่า center ที่เรา ที่เราตั้งอันแรกนะครับเราจะทำตั้งตะไบบนบ่านะครับบนบ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแค่มันเป็นลายกระหนกกลับข้างแค่นั้นเองแบบนี้นะครับแบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับเรามันก็จะได้แบบนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นกระหนกแบบกลับกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบไม่ไม่ใช่กระหนกทางเดียวนะครับ ก็แต่งให้สวยงามนะครับ แต่งให้สวยงามก่อนนะครับ รอยโค้งรอยอะไรนะครับ เนี่ยครับ แต่งโค้งแบบนี้นะครับ แต่งโค้งนะครับแต่ง slope โค้งแบบนี้นะครับสังเกตว่านะครับมันจะเริ่มโค้งแล้วมันจะเป็นเริ่มเป็นลายกระหนกนะครับ เนี่ยครับมันจะเริ่มเป็นลายกระหนกแล้วนะครับเราก็เอาตะไบสามเหลี่ยมเนี่ย แทง แทงตรงจั่วให้มันเป็นแบบนี้นะครับแทงตรงจั่วที่มันเลยมานิดนึงเลยนิดเดียวนะครับเลยนิดเดียวแค่ทำให้มันเป็นร่องนะครับ แทงไปเลยนะครับแทงไปเลย บนล่างนะครับบนล่าง นะครับ นี่คือ การแต่งลายเบื้องต้นเลยนะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเลยซึ่งเป็นการ วัดระยะของหน้าตะไบแล้วกันนะครับเพราะต้องขีดเส้นนะครับซึ่งถ้าพี่น้องท่านใดทำเป็นอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกะนะครับเอ้ยไม่ไม่ต้องขีดเส้นนะครับกะได้เลยนะครับ ที่พอจะทำเป็นแล้วนะครับส่วนพี่น้องที่ยังทำไม่เป็นหรือว่ากลัวแทงแล้วมันไม่เท่ากันทำแบบนี้นะครับให้ทำแบบนี้นะครับ มันก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือลายกระหนกแบบ กระหนกกลับกันนะครับกลับไปกลับมานะครับ ถ้าเป็นทางเดียวมันมันจะง่ายนะครับทางเดียวก็คือแทงแทงตามรูปทรงแทงตามรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วฝั่งฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนี่คือเบื้องต้นนะครับนี่คือฝั่งหนึ่งที่เราทำนะครับหลังจากเนี้ยเราก็จะไปทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนแบบเนี้ยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับลายกระหนกส่วนนะครับ ถ้าใครอยากได้เต็มองค์ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตามจินตนาการนะครับอาจจะกลับหน้ากลับหลังอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อาจจะแนวเดียวกันหรือว่าคนละแนวหรือกลับทางอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ผมจะทำให้มันเป็นแค่กระหนกตรงบ่าสองฝั่งนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะทำแบบ แบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ลองย้อนกลับมาดูนะครับว่า ผมบอกให้ทำยังไงนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าที่มาร์กตะไบเพื่อพี่น้องมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ เนี่ยครับก็แทงแทงนะครับ แทงสองฝั่งนะครับ <coughs> ให้มันเท่ากันนะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็จะทำเร็วนิดนึงนะครับ ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันกับฝั่ง ฝั่งแรกที่เราทำนะครับก็คือตะไบสามเหลี่ยมนะครับแทงลงไปนะครับตามระยะที่เรากำหนดนะครับเสร็จปุ๊บก็ตะไบหางหนูแทงนะครับ และก็ใช้ตะไบท้องปิงนะครับท้องปิงเล็กนะครับ แตะตรงบ่า นะครับแตะตรงบ่า เนี่ยครับแตะตรงบ่าตรงระยะที่เรา mark ไว้นะครับ แตะตรงบ่าเสร็จปุ๊บก็แทงให้มันเกิดร่อง นะครับ เนี่ยครับอย่างนี้นะครับแตะตรงบ่าอย่างนี้แล้วก็พลิกนะครับพลิกตะไบแล้วก็แทงให้มันเกิดร่องนะครับ ที่ผมทำ mark ตะไบนะครับสาเหตุนะครับเพราะว่า จะให้ทั้งสองข้างเนี่ยเท่ากันนะครับเท่ากัน พี่น้องสังเกตว่าบางทีถ้าเราแบบ เอาสายตาวัดนะครับบางทีมันก็จะเหลื่อมล้ำกันนิดนึงเอียงๆอันนั้นอันนั้นไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าถ้าถ้าจะเอาแบบเป๊ะๆถ้าจะเป็นทางการนะครับก็ก็ก็จะทำแบบนี้นะครับ ส่วนใครจะกะอะไรยังไงถ้าทำเป็นแล้วอันนั้นไม่ว่ากันนะครับนะ นะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนฝั่งที่แล้วนะครับ ก็เป็นลายกระหนกกลับไปกลับมานะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ครับเน้นว่านะครับหูห่วงด้านบนขอบของหูห่วงด้านบนนะครับ ขอบหูห่วงนะครับด้านล่างไม่ใช่ไม่ใช่ด้านบนครับด้านล่างนะครับตรงสันนะครับจะต้องเท่ากันนะครับ ถ้ามันไม่เท่ากันแล้วมันก็จะดูขัดขัดเอียงเอียงนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแตะตรงบ่านะครับแล้วก็แทงลงไปให้มันเกิดรอยนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าเราจะแทงตะไบหางหนูตรงไหนนะครับ ตะไบหางหนูให้แทงเลยเลยนะครับนี่นี่ครับ เลยไปนิดเดียวนะครับเลยนิดเดียวนะครับไม่ต้องเลยเยอะเนี่ยครับ เลยเส้นที่เราแทงไปที่มันเป็น center เมื่อกี้นิดเดียวนะครับ ก็แทงลงไปเลยนะครับ นะครับแทงลงไปนะครับบนล่างนะครับ นะครับ แทงแบบนี้นะครับ นะครับ แทงให้มันเท่ากันนะครับทั้งทั้งทั้งสองฝั่งนะครับ เสร็จปุ๊บก็ใช้ตะไบนะครับใช้ตะไบท้องปิงเล็กเนี่ยแต่ง slope นะครับแต่ง slope รูปทรงให้มันเขาเอ้ยโค้งมนนะครับโค้งสวยๆนะครับ โค้งสวยๆ เพื่อที่งานมันออกมามันจะได้ดูดีดูสวยนะครับเนี่ยครับก็แต่งไปนะครับ แต่ง slope ไปนะครับบนล่างนะครับ เนี่ยครับ นี่คือลายกนกนะครับลายกนกเบื้องต้นเลยต้องบอกว่าเบื้องต้นนะครับ มันจะออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ตะไบสามเหลี่ยมแทงอีกนะครับแทงให้มันเป็นร่อง นะครับร่องรับกับ ตะไบหางหนูที่เราแทงเมื่อกี้นะครับ ให้เกิดร่องเพื่อให้มีมิติที่มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆถ้าถ้าเราแทงนะครับถ้าเราแทงลายเดิมๆแบบนี้รอบนะครับมันก็จะทำแบบนี้รอบๆนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสังเกตว่าที่ผม mark ตะไบนะครับเพื่อนะครับให้สองฝั่งมันเท่ากันนะครับสังเกตพี่พี่น้องทุกคนดูสังเกตนะครับ ช่วงของลายกนกนะครับช่วงของลายกนกนะครับมันจะเท่ากันนะครับถ้าถ้าเรา mark แบบมี center อะไรพวกนี้มันมันมันจะเท่าๆกันนะครับแต่ถ้าระดับสายตานะครับมันก็อาจจะมีเอียงบ้างนิดหน่อยเล็กน้อยอันนั้น สุดแล้วแต่นะครับสุดแล้วแต่พี่น้องที่อาจจะงานด่วนงานอะไรก็ ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้คือทำให้ดูแบบนี้นะครับนะครับ เน้นว่าขอบตรงนี้นะครับขอบของหูห่วงข้างล่างเนี่ย สองฝั่งนะครับเน้นนะครับให้มันเท่ากันนะครับถ้ามันไม่เท่ากันถ้ามันเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งสูงต่ำกว่าเนี่ย <coughs> มันก็จะเกิดผลนะครับเกิดผลทันทีนะครับว่าลายกนกเนี่ยมันจะไม่ตรงกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะเป๊ะนะครับเป๊ะ มันถึงจะเป็น center ให้กันและกันได้นะครับ แบบนี้นะครับอันนี้คือลายกนกเบื้องต้นนะครับนี่คือลายกนกเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครจะทำให้มันรอบนะครับถ้าทำรอบเหรียญอันนี้ก็ อยู่ที่จินตนาการนะครับจะทำลายกนกแค่นี้เบื้องต้นแบบนี้หรือจะทำอีกลายเพิ่มอะไรยังไงเนี่ย สุดนะครับสุดสุดแล้วแต่จินตนาการของพี่น้องนะครับทุกคนนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ การแทงลายนะครับการแทงลายนะครับ อาจจะยังไม่สวยงามนะครับ อาจจะมีหลายลายนะครับอยู่ในหัวของพี่น้องนะครับ ทำได้นะครับทำได้มันไม่มีขอบเขตตายตัวนะครับว่าจะต้องทำลายแบบนี้เท่านั้นนะครับทำได้เลยนะครับ อันนี้คือการแทงลายนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือแทงแทงลายแบบแทงมือนะครับมันซึ่งมันจะต่างกับพวก เครื่องเลเซอร์เลเซอร์มันตัดเอานะครับตั้งที่คอมนะครับ อันนี้คือการแทงลายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ที่เราแทงไปนะครับ ขอบถามว่าพอดีไหมผมมองว่ามันมันก็โอเคนะครับมันไม่ได้เล็กมากแล้วก็ใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ลายกนกเบื้องต้นนะครับ เนี่ยครับถ้าใครจะทำรอบก็ได้นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามกันมาเสมอมานะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับก็จะทำแต่สิ่งดีๆนะครับคอมเมนต์ได้เลยครับอยากให้ทำอะไรเดี๋ยวทำให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็แค่นี้ ขอบคุณครับ